สนับสนุนโดย
บัวหลวง เอ็ม แบงกิ้ง ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ
สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับช่วงที่สองของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับคุณดวงพรยังไม่เข้าสายนะครับเอ่อเดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นของประเทศไทยแป๊บหนึ่งนะครับอืม ตลาดหุ้นในประเทศไทยปิดตลาดไปแล้วนะครับอืม เฮ้ยผมทำไอ้นี่ไม่ได้สักครู่หนึ่งนะฮะ อ่าโอเคได้แล้วนะฮะตลาดหุ้นตอนของประเทศไทยปิดตลาดไปแล้วนะครับเออยังไม่ได้ปิดนะฮะกำลังอ่า post transaction สุดท้ายอยู่นะครับก่อนปิดตลาดเนี่ยนะครับระดับดัชนีตลาดหุ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกจุดสามหนึ่ง จุดนะครับลบไป เจ็ดจุดศูนย์เก้า จุดลบไป ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แม้กระทั่งนะครับ transaction สุดท้ายหรือ เอ ที เอ ที ซี นะฮะ at the close เนี่ยยังไม่ปิดตลาดนะครับแต่ก็มูลค่าการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ตอน ก่อน transaction สุดท้ายนี่นะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับหุ้นปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมดหกร้อยสามสิบเก้าบริษัทปรับตัวลดลงไป หนึ่งพันยี่สิบ บริษัทนะครับและ ไม่เปลี่ยนแปลงสามร้อยห้าสิบแปดบริษัทนะครับเดี๋ยวเราโชว์ภาพหุ้นดูได้ไหมเออนะครับก็ตลาดนะครับซิกแซกแล้วอยู่ใต้น้ำตลอดวันนะครับ กำลัง close transaction สุดท้ายอยู่ก็มากกว่าแสนล้านแน่นอนแล้วนะครับ ในขณะที่คุณดวงพรยังไม่เข้าสายเนี่ยเราไปดู เรื่องข่าวอื่นๆนะครับ เมื่อกี้พูดถึงนโยบายต่างประเทศของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งดูเหมือนกับว่าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับจากโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับประเทศจีนนะครับจาก แนวทางของนโยบายต่างประเทศของนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่เปลี่ยนทิศทางก็คือจาก แนวทางของทรัมป์เนี่ยที่บอกอเมริกา first เนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับแต่ว่าจะเข้าไปร่วมมือกับพันธมิตรมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ในเรื่องอิหร่านนะครับก็เหมือนกับว่าจะหันกลับไปคุยกับอิหร่านมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็อิหร่านเองก็น่ากลัวในช่วงนี้นะเหมือนกับมีเขาบอกมีข่าว สองสาม วันที่ผ่านมานะบอกว่า มีข่าวว่าจะมีการ ทำที่เรียกว่าอะไรนะฮะสาร สารที่ สารยูเรเนียมเพื่อที่จะนำไปสามารถนำไปทำอาวุธนิวเคลียร์ได้มากขึ้น นะครับเรื่องเกาหลีเหนือก็น่าสนใจนะมีข่าวว่าเกาหลีเหนือเนี่ย มีการ มีแหล่งซ่อนอาวุธนิวเคลียร์นะครับซึ่งซึ่งประเด็นสองประเด็นเรื่องสองสองประเทศนี้ก็เป็นประเด็นสำหรับนโยบายต่างประเทศสหรัฐที่น่าสนใจนะครับเรื่องอื่นๆก็มีเรื่องซีเรียนะซึ่งปรากฏว่ามีการเข้าไปโจมตีนะครับบอกว่าเป็นกลุ่มกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนโดยประเทศอิหร่านในประเทศซีเรียซึ่งดำเนินการในช่วงของคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันดูเหมือนกับว่า นโยบายต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการทหารเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับอ ของ รัฐมนตรีของแอนโทนีบลิงเคนนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนะครับในช่วงของการเป็นประธานาธิบดีของคุณโจไบเดนนะครับคุณดวงพรเข้าสายแล้วนะครับ คุณดวงพร ยังไม่ได้ยินเสียงคุณดวงพรนะครับคุณดวงพรเข้าสายแล้วแต่ผมไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสงสัย เชื่อมไม่ดีอ่ะคุณดวงพรพูดหน่อย ยังไม่ได้ยินเสียงคุณดวงพรนะฮะ
ได้ยินหรือยังคะ
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วอันนี้เป็นเป็นความผิดของผมทางเทคนิคคืออ่า
ค่ะ
โทรศัพท์มันเชื่อมแล้วมันไม่ บางทีมันก็ไม่ต่อเฉยเลย เดี๋ยวผมขอต่ออีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องสั้นๆนิดนึงนะน่าสนใจมากเพราะว่าเขาบอกว่านะฮะกองทุนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับของประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็น
ค่ะ
Sovereign Fund นะบอกว่ากำลังจับตามองดูรายชื่อบริษัทคิรินโฮลดิ้งอยู่เพราะว่ามีการลงทุนเชื่อมโยงกับประเทศพม่า นะฮะมันเริ่มที่จะมันเริ่มที่จะมีการ เอ่อเหมือนกับ sanction นะของประเทศพม่าจากทางด้านเศรษฐกิจจากประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่สหรัฐอันนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงไหนเพราะว่า เพราะว่าประเทศไทยก็มีการลงทุนในประเทศพม่านี้คงคงคงต้องดูต่อไปนะครับ คุณนวงพรมีอะไรจะเล่าให้เราฟังวันนี้ครับ
อ๋อวันนี้นะคะคุณผู้ฟังก็เงียบเหงาๆในบรรยากาศนะคะเพราะว่าคือ เอ่อเมื่อวานที่เห็นข่าวตอนนี้ทุกคนก็รอลุ้นอยู่นะคะว่า เอ่อ เอฟเฟกต์จากการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจากบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะแต่วันนี้เองก็ยังไม่ค่อยเห็นข่าวอะไรมากว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะก็พยายามตามอยู่เพราะว่าในสิ่งที่คือเมื่อวานสิ่งหนึ่งที่ทุกคนที่ทุกคนแบบติดตะลึงคืออะไรคะหุ้นอยู่ดีๆหุ้นบวกแบบสี่สิบจุดโดยที่
อืม
เออไม่รู้มีปัจจัยมาจากอะไรนะคุณผู้ฟัง
เออมันเป็นมันเป็นประเด็นทั้งโลกอ่ะเมื่อวานนี้เนื่องจากคือจริงๆหุ้นมันลบมาตลอดนะในสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้พูดถึงตลาดโลกนะลบหมดทั้งโลก
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันลบเนื่องจากนะมันมีการถล่มขาย พันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐอัตราผลตอบแทนมันพุ่งสูงขึ้นเพราะว่ากลัวเงินเฟ้อ นะฮะทีนี้เนี่ยหมายถึงทั้งโลกกลัวเงินเฟ้อทีนี้เนี่ยในในช่วงสัปดาห์ในช่วงต้นสัปดาห์นี้เนี่ย <laughs> เหมือนกับความกลัวมันหายไปผมคิดผมคิดว่าพูดในเบรกแรกแล้วนะคือมันเหมือนเป็นกลไกตลาดอ่ะคือคุณถล่มขายไปจุดหนึ่งคุณก็ซื้อคืนเสร็จแล้ววันนี้ก็กลับมากลัวต่อก็เลยวันนี้ทุนถล่มลงไปปิดตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะลบไป เก้าจุดสองเก้า จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง จุดแต่แต่มันยังยืนสูงอยู่นะแม้กระทั่งลบไปแล้วหมายถึงสำหรับไทยนะแต่ว่าหมายถึงสูงเปรียบเทียบในช่วงที่ผ่านมาเร็วๆนี้และมูลค่าการซื้อขายนะ หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาทอันนี้ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแต่คงไม่มากแล้วคุณคุณดวงพรอันนั้นก็คือสาเหตุนะครับอืม
ค่ะ อ่าก็โอ้โหเห็นแล้วก็น่ากลัวนะคะ
อืม
ว่าว่าว่าจะเข้าไปซื้อสักหน่อยแต่ก็โอ้ไม่กล้าเล่นเลยคุณผู้ฟัง
<laughs> เขาไม่ทัน
นะคะ อ่าเพราะเขาไม่ทันนะคะกลัวจะไปติดดอยสอยดาวเอาสวยๆหรูๆนะคะ
อืม ก็เป็น
คุณผู้ฟังมีเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเรื่องเกี่ยวกับการสรรหากสทช
อืม
นะคะ เมื่อวันที่สองพรบกสทชเนี่ย ได้เห็นชอบไปเรียบร้อยนะคะก็คือเมื่อวันจันทร์เมื่อวันที่หนึ่งในหลวงโปรดเกล้าพรบนะคะ อันที่ วันที่สองพรบนี้มีผลบังคับใช้นะคะพรบมีผลบังคับใช้ปุ๊บมันก็จะทำให้ขบวนการสรรหากสทชที่มีสิบสี่อรหันต์ที่จ่อเข้าครม.ไอ้ที่เข้าสภานั้นน่ะเป็นอันต้องยุตินะคุณผู้ฟังเพราะว่าพรบใหม่มีผลบังคับใช้แล้วนะคะอันนั้นก็ต้องต้องต้องเก็บไปเก็บคือล้มเลิกไปเลยนะคะแล้วพอมาเริ่มพรบอันใหม่นะคุณผู้ฟังก็คือ จะมีต้องสรรหาหรือต้องต้องเข้าสู่ขบวนการสรรหาเนี่ยภายในสิบห้าวันนะคะคือนับจากวันที่สองเนี่ยวันที่สิบหกนะคะสิบหกเนี่ยทางเลขาวุฒิสภาเนี่ยก็ต้องทำหนังสือถึงองค์กรที่จะต้องมาเป็นคณะกรรมการสรรหานะคะก็วุฒิก็ออกหนังสือไปยังองค์กรศาลสามศาลนะคตงสตงหรือก็ผู้ว่าแบงค์ชาตินะคะว่าจะส่งตัวแทนหรือตัวตัวประธานศาลจะมาเป็นกรรมการสรรหาด้วยตัวเองนะคะอันนี้ก็คือสิบห้าวันแล้วนะคุณผู้ฟัง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้เมื่อได้คณะกรรมการสรรหาแล้วเนี่ยคณะกรรมการสรรหาก็จะนัดประชุมกันนะคะเพื่อกำหนดคุณลักษณะ ของคนที่จะมาเป็นกสทชหรือเจ็ดอรหันต์นั้นนะคะก็เขาบอกว่าถ้าประชุมนัดแรกแล้วเนี่ยก็จะร่าง เงื่อนไขคุณสมบัติต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาอีกสามสิบถึงสี่สิบห้าวันนะคะก็สิบห้าวันสองเดือนก็รวมรวมรวมแล้วเกือบสองเดือนแล้วนะคะก็คือ มีนาเมษาพฤษภานะคะ เพราะว่าเมษาเนี่ยวันหยุดมันเยอะน่าจะพฤษภานะคะร่างคุณสมบัติเสร็จแล้วนะคะก็ทำงานไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะประกาศรับสมัครนะคะคุณผู้ฟังก็ประกาศรับสมัครเนี่ยก็อีกสามสิบวันหรือ
อืม
ยี่สิบวันอันนี้ก็แล้วแต่คณะกรรมการที่เขาจะเขาจะดำเนินการนะคะคุณผู้ฟังเขาก็บอกว่าก็จะเป็นเมษาเออมีนาเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะถ้าเกิดสิ้นสุดการรับสมัครวันที่สักกรกฎาคม ดูขบวนการสรรหาครั้งนี้แล้วเนี่ยเราจะได้กสทชชุดใหม่นะคะในเดือนตุลาคม นะคะก็ถือว่าเป็นผลสมบูรณ์คนเก่าที่มีชื่อสิบสี่คนแล้วจะเข้าสู่ขบวนการของสวนะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็คือสามารถกลับเข้ามาสมัครได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ไม่มีปัญหาในการสมัครนะคะเพราะว่า ข้อที่หนึ่งคือ ไม่ได้ตัดสิทธิ์คุณนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะใครอยากจะผู้ที่มีความรู้ความสามารถจะสมัครนะคุณเดสลิ
อืม
อย่า อย่าเป็นผู้รับใบอนุญาตกสทช.นะคะก็มีหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมก็คือหนึ่งในเงื่อนไขของการที่จะเป็นผู้รับผู้กำกับเนี่ยคุณต้องไม่เป็นผู้รับใบอนุญาต
คือไม่ได้เป็น contractor เนอะใช่ไหมฮะอืม
เป็นเวลาหนึ่งปี อ่าใช่นะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้รับใบอนุญาตเนี่ยถ้าคุณกลับมาเป็นบอร์ดเนี่ยคุณอาจจะมีเอ่อ conflict of interest หรือผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเห็นใจบริษัทเก่ามากกว่ากับการที่จะทำหน้าที่กำกับดูแล
อ๋ออ๋อหมายถึง ต้องไม่เคยเป็นด้วยใช่ไหมไม่ใช่ปัจจุบันเนอะ
ไม่ค่ะคือหนึ่งปีคุณต้องเว้นเว้นเว้นว่างตำแหน่งเนี่ยหนึ่งปีในเรื่องของการที่จะมาเป็นนะคะถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นอยู่เนี่ยก็ไม่ได้นะคะ
อ๋อหนึ่งปี อืม อืม
อย่างกรณีครั้งที่ผ่านมานะคะก็บอกว่าคืออยากให้คณะกรรมการสรรหาเนี่ย สมมุติมีมาสมัครแปดสิบคนนะคะคณะกรรมการสรรหาเนี่ยคุณก็ต้องทำหนังสือถามหน่วยงาน สำนักงานตำรวจกรมบัญชีกลางหรืออะไรกันว่าเนี่ยบุคคลเนี้ยเอ่อเคยต้องคดีคุกไหมเคยต้องคดีจำโทษไหมต้องมีอะไรผิดกฎหมายไหมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมนะคะส่งกลับมาไม่มีไม่มีก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นคือเป็นผู้รับใบอนุญาตไหมอยู่ในเป็นบอร์ดหรือเป็นกรรมการหรือเป็น ผู้จัดการหรือเป็นเจ้าที่อะไรเงี้ยมาเขาห้ามนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกรรมการสรรหาชุดชุดชุดที่ที่เพิ่งเสร็จไปเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบ ในกรณีนี้เลยนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่า เอ่อไม่มีเวลาซึ่งมันก็ผิดผิดของการที่จะออกมาเป็นในรูปแบบนี้เพราะว่าถ้าคณะกรรมการสรรหาเนี่ยไม่คัดกรองก่อนไม่สรรหาก่อนเนี่ยเสนอเข้าไปที่วุฒิสภาเนี่ยแล้วไปตกตรงนั้นอีกเขาบอกว่ามันมันก็ไม่ยุติธรรมกับคนที่เอ่อ คุณสมบัติครบนะคะอันนี้ก็ถือว่าก็รอดูว่าในระยะเวลาเนี่ยสามเดือนหกเดือนเนี่ยความเคลื่อนไหวของกสทช.ชุดใหม่จะเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ฟัง เพราะเรื่องมันมีหลายเรื่องที่ต้อง
อืม
เกาะติดและจับตาครูอย่างที่เราบอกคุณผู้ฟังไปตั้งนานแล้วว่าปีนี้มันจะเป็นเรื่องของ ห้าจี ห้าจี จะมา ห้าจี จะมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอุตสาหกรรม นะคะเพราะว่า ห้าจี เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของ ไอ โอ ที คุณผู้ฟังจะเห็นว่าต่อไปเนี้ย เรากลับบ้านไปแล้วอาจจะสั่งแอร์สั่งเปิดแอร์ผ่านโทรศัพท์นะคะเพราะว่าคุณผู้ฟังถ้าอยู่ข้างนอกนี่คือร้อนมากๆนะคะกลับไปบ้านก็อาจจะอยากเออร้อนจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรากำลังจะกลับบ้านใช่ไหมคะเราก็สั่งเปิดแอร์นะคะจากมือถือเราบอกว่าที่บ้านเนี่ยเปิดแอร์เราด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่า
อืม อยู่อยู่ในบ้านก็ร้อน
อ่าอยู่เนี่ยไม่อ้าวเหรอคะอันนั้นคือคุณไม่เปิดแอร์คุณเปิดพัดลม
เปิดเปิดแอร์ก็ยังร้อนอยู่แอร์สู้ไม่ไหว
นะคะ
<laughs>
อ้าวอันนั้นก็นี่คือเดือนมีนานะคุณผู้ฟังถ้าเดือนเมษาจะเป็นเช่นไร
เออ เออเออ
พฤษภาจะเป็นเช่นไรนะคะ
เออ
คือถ้าคุณผู้ฟังจำได้นะโควิดอาจจะตาย โรคโควิดไวรัสโควิดอาจจะตายแต่พวกเราเนี่ยคืออาจจะเป็นเหมือนแบบใครเจอร้อนมากๆเนี่ย เขาบอกว่าอาจจะเป็นสโตรกได้นะเพราะมันร้อนจริงๆอันนี้คือเป็นอาการของคนป่วยในช่วงหน้าร้อนนะคะ
อืมอืม อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวทีนี้เทคโนโลยี ไอ โอ ที เนี่ยก็จะมาช่วยเนี่ยเปิดแอร์เปิดตู้เย็นซึ่งเหล่านี้เนี่ยใช้ อินเทอร์เน็ตหมดเลยนะคะแล้วก็ใช้ซิมมือถือในการสั่งหมดเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ บ้านหลานผมนะเขาเปิดประตูบ้านจากนอกบ้านได้ผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามาอืมคือประตูบ้านมันมันมีมอเตอร์ไงเขาก็สั่งผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามาเปิดประตูได้ซึ่งซึ่งก็ไม่เร็วนะมองเวลามีคนมากดกริ่งใช่ไหมคุณก็มองในกล้องวงวงจรปิดที่ที่มันรีโมทเหมือนกันจากนอกบ้านเงี้ยเสร็จแล้วส่งคนมาส่งของอ่ะติ้งต่างว่ามีคนมาส่งของโทรมาหาคุณคุณก็บอกเอาเข้าไปไว้ในบ้านได้เลยคุณก็มองดูเขาได้ทางกล้องแล้วก็เปิดประตูให้เขา
อ่า
เสร็จแล้วเขาก็เอาของเข้ามาในบ้านพอเข้ามาแล้วคุณก็ปิดประตูได้เออมันมันก็ไม่เร็วนะทันสมัยตั้งทำงานอยู่เนี่ยสามารถจะรับของที่บ้านได้อืม
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าถือว่า ถือว่ามัน เขาเรียกนะมันเป็นเทค
เดินมาก
มันเป็นเทคโนโลยีที่มันกำลังมา
ครับ
แล้วในสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นคือมันต้องใช้คลื่นความถี่นะคะ
อืมอืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าไม่มีคลื่นความถี่เนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้นะคุณผู้ฟัง
อืม
ต้องใช้คลื่นความถี่เท่านั้นถึงจะใช้งานได้นะคะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคลื่นที่มีอยู่เนี่ยมันก็ไม่เพียงพอกรรมการกสทช.ชุดใหม่เนี่ยก็ต้องมาประมูลมาจากการประมูลมาคลื่นนะคะเพราะว่า ประมูลคลื่นอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องบริหารจัดการหรือกำกับดูแลให้มีการใช้คลื่นที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ อะไรคะคุณยศศิริ
เปล่าผมกดผิดโทษ <laughs> มันมีเสียงเข้ามาเอาต่อต่อ
อ่านะคะก็ต้องก็ต้องเอ่อมาดูเพราะว่าตอนนี้ค่ายมือถือสามค่ายเนี่ยเขามีคลื่นความถี่เนี่ยสูงต่ำเนี่ยครบแล้วแต่การใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือการใช้งาน ห้าจี เนี่ยมันยังไม่ครอบคลุม เหตุผลของการไม่ครอบคลุมนะคุณยศศิริเพราะว่าเราเราเจอโควิด นะคะไม่ครอบคลุมอุตสาหกรรมการจะเอาเทคโนโลยีไปช่วยอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ต้องใช้เม็ดเงินลงทุนแต่ภาวะวิกฤตตอนนี้เนี่ยมันมันยากลำบากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเงินมันน้อยนะคะอยู่ทุกหย่อมย่านในความของการแบบ มันเหมือนต้องประคองตัวเพราะเศรษฐกิจเราประเทศไทยเราเคยโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีที่เราติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เราก็คาดหวังว่าจะโตประมาณ สองจุดแปดถึงสาม เท่านั้นเองนะคะแต่ก็โต
ก็ยังดีนะคนอื่นเขาหดกันอ่ะอืม
แล้ว อะไรหก
ไม่คนอื่นเขาหดหดคือติดลบอ่ะคนอื่นเขาติดลบถ้าเผื่อเราขยายได้ก็ยังดีนะครับ
อ๋อ ก็ปีที่แล้วเราก็ติดลบไง
อืม อ๋อฐานต่ำเนาะ
นะคะ เราก็บอก อ่าเราฐานต่ำปีที่แล้วเราติดลบไงพอปีนี้เราจะบวกเราก็เราก็ได้อยู่เพราะเรามีฐานต่ำนะคะคุณผู้ฟัง
อืม อืมอืมโอเคครับ
เพราะนั้นเนี่ยการที่จะลงทุนภาคภาคเอกชนจะลงทุนเนี่ย ก็ลงทุนได้แต่มันจะไม่ได้เม็ดเงินเท่ากับภาครัฐลงทุนนะคะดังนั้นเนี่ยกระทรวงหลายๆกระทรวงเนี่ยก็กำลังเร่งเร่งงบประมาณเรื่องการลงทุนของตัวเองนะคะคุณผู้ฟังเนื่องจากว่า ถ้าเกิดเอกชนลงทุนเนี่ยมันก็จะช่วยช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่รัฐยิ่งลงทุนเท่าไหร่ยิ่งช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างถ้าเราจะเห็นเนี่ย รถไฟฟ้า นะคะก็จะเริ่มจะทยอยให้ได้ใช้งานแล้วเนี่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณผู้ฟังมันก็จะใช้ คลื่นความถี่เหมือนกันและใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะเพราะว่า ขบวนการหรือการสั่งงานเนี่ยตัวนี้ก็ใช้อินเทอร์เน็ตหมดเลยนะคะเขาก็บอกว่าฉะนั้นเนี่ยกรรมการกสทช.ชุดใหม่ที่จะมาเนี่ย ต้องเตรียมต้องทำแล้วไม่ใช่มาแล้วมานั่งมานั่งศึกษามานั่งอะไรนะคะมาถึงต้องทำเลยเพราะมิฉะนั้นเนี่ย
อืม <chuckles>
เราจะตามคนอื่นไม่ทัน
ครับ
คุณยศริ
อืม
นะคะมันเป็นเทคโนโลยีเราเคยบอกแล้วมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะคะเมื่อวานนี้ฉันมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะเขายังยืนยันว่าต่อไปนี้เนี่ยการลงทะเบียนเราชนะเรารักกันเนี่ยยืนยันจะให้มีการใช้ผ่าน ดิจิตอลนะคะเป็นหลักเพราะว่าหนึ่งเก็บข้อมูลนะคะสองคือมันอำนวยความสะดวกในทุกสิ่งอย่าง ของการใช้งานนะคะคือมันไม่จำเป็นต้องอ่ะคนที่ใช้ไม่เป็นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ไม่เป็นซึ่งตอนนี้มีลงทะเบียนแค่สองร้อยคนเอ้ยสองล้านคน
อืม
แต่คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยก็ใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันเราก็ปรับตัวมาใช้เป็นดิจิทัลเรื่อยๆแล้วก็เพื่อที่จะให้เข้าสู่สังคมดิจิทัลอย่างสมบูรณ์นะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะยังติดขัดบ้างมีจำนวนบ้างแต่ค่อยๆปูทางกันไปนะคะเพราะมิฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง โควิดน่ะคุณยศริ
อืม
เดี๋ยวพอหน้าหนาวมันกลับมาอีกใช่ไหมคะเราก็ต้องลดลดการสัมผัสลดความเสี่ยงลดเว้นระยะห่างแต่ดิจิตอลเนี่ยมันช่วยให้เราได้นะคะช่วยให้เราแบบลด
อืม
ลด เว้นระยะห่างกันได้นะคะใช้บริการอะไรก็ใช้ผ่านมือถืออะไรเงี้ยมันก็สะดวกรวดเร็วเขาก็บอกว่ามันก็ต้องปรับตัวกันไปแต่จะให้ปรับเลยเนี่ยทุกคนเป็นดิจิตอลเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็คงไม่ได้นะคะมันก็ค่อยๆได้ทีละกลุ่มทีละคนทีละคนไปกลุ่มนี้ได้กลุ่มนี้ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยสี่สิบกว่าล้านคนเนี่ย ได้สิทธิ์เรื่องของ สวัสดิการแห่งรัฐทุกคนเขาได้ได้สิทธิ์เยียวยาจากภาครัฐนะสี่สิบกว่าล้านคนเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
นี่ก็ถือว่าเข้าสู่สังคมดิจิทัล ค่อน ค่อนค่อนครึ่งอ่ะก็คือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรจำนวนประชากรประเทศไทยมีหกสิบสอง หกสิบเจ็ดล้านคนใช่ไหมคะล่าสุดแต่ถ้าเกิดยอดการใช้ดิจิทัลอยู่ประมาณสี่สิบสองล้านคนนี้ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่สูงพอสมควรนะคุณผู้ฟัง
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือโลกของดิจิทัลเราต้องปรับตัว นะคะใช้ไม่เป็นเราก็ต้องหัดเพราะไม่มีใครเก่งและใครเป็นมาตั้งแต่เกิด
ครับ อืม
นะคะ
เรื่องประชากร
เราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเอง
เรื่องประชากรประเทศไทยนะล่าสุดผมบอกว่า <chuckles> ผมได้ข่าวเห็นมีรายงานทางโทรทัศน์นะบอกว่าคนไทยเนี่ยจำนวนประชากรลดไปสามแสนคนนะคุณเพราะว่าคนไม่ยอมมีลูก
อืม
<chuckles>
ก็เป็นธรรมดาเพราะว่ายุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพงคุณยศริ
<laughs> นะครับเออ
เออค่าเทอมลูกก็แพงมากด้วยนะคะ
เด็กคนหนึ่งมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ไม่รู้นะเป็นล้านไหม
กว่าจะจบปริญญาตรีทำไงฮะ
คงเป็นล้านนะ ใช่ไหม
อืม
อืมก็ต้องเตรียมเงิน
อันนี้ก็ถือว่า ใช่นะก็ต้องเตรียมเงิน
อืม
เพราะใครมีลูกมีหลานก็ต้องเตรียมเงินเขาไว้นะคะ
อืม
ถ้าถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะยากนะคะก็ก็ถามเลยว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยคุณก็ต้องดูให้ดีว่าคุณจะทำอย่างไรกับการใช้จ่ายเงินในยุคนี้นะคะหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะ คุณไม่มีลูกไม่มีครอบครัวแล้วคุณบอกมันก็ยังมีแม่มีน้องที่จะต้องใช้จ่ายที่ต้องดูแล
อืม อืม
มันเป็นคนที่แบบอยู่คนเดียวโดยไม่มีใครเนี่ยมันน้อยรายจริงๆคุณผู้ฟัง อย่างน้อยๆก็ยังมีเพื่อนล่ะ คือไม่มีใครเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ
มีเพื่อน มันก็ไม่แน่หรอกผมอาจจะตอนนี้คือบ้านผมนะมีคนอยู่กันห้าหกคนนะเอ่อเริ่มเสียชีวิตไปหมดเลยตอนนี้เหลือแม่กับผมสองคนนะนะฮะอืมก็
อ่า
<laughs> สังคมไทยก็ก็โดดเดี่ยวมากขึ้นนะ
เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครับหมดหมดเวลาแล้วต้องรีบออกนะครับคุณดวงพรอุดมทิพย์นะครับผมยศศิริมิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจ